IRINN Day by Day สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาหาไอริณนะคะ คืนนี้อยากชวนคุณมาฟังเรื่องราวของใครบางตัว ที่ใช้หัวใจสร้างบางสิ่งขึ้นมา และแม้จะพังลงอีกกี่ครั้ง ก็ยังคงสร้างใหม่ได้เสมอค่ะ ลึกเข้าไปในป่ากลางหุบเขา มีลำธารสายเล็กๆไหลผ่าน ผืนดินนุ่มชุ่มชื้น กลิ่นหอมของดินผสมกับเสียงนกร้องในยามเช้า ทำให้ที่แห่งนั้นดูสงบจนแทบลืมเวลา ริมลำธารมีกระรอกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ตัวเล็ก คล่องแคล่ว และใจดีเสมอ มันมักจะช่วยสัตว์ตัวอื่นหาผลไม้ หรือตักน้ำให้สัตว์ที่ตัวเล็กกว่า เพราะมันเชื่อว่าถ้าทุกตัวช่วยกัน โลกคงน่าอยู่กว่านี้มากเลย ในทุกๆเช้า เจ้ากระรอกจะเห็นสัตว์หลายตัวพยายามข้ามลำธารเพื่อไปอีกฝั่ง บางตัวกระโดดได้สบายๆ แต่บางตัว โดยเฉพาะลูกสัตว์ตัวเล็กๆ มักจะลื่นตกน้ำ หรือเปียกจนต้องกลับบ้านตัวสั่น ภาพนั้นฝังอยู่ในใจของกระรอกทุกวัน วันหนึ่ง เจ้ากระรอกตัดสินใจเก็บไม้เล็กๆตามริมทาง ทีละท่อน ทีละกิ่ง มาผูกเป็นสะพานไม้เล็กๆ เพื่อให้ทุกตัวได้ข้ามโดยไม่ต้องเสี่ยงอีกต่อไป มือของมันสั่นเพราะแรงน้อย แต่สายตาก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มันใช้เวลาหลายวัน ทั้งวันแดดแรงและวันฝนพรำ กว่าจะตอกหมุดไม้จนครบ สะพานไม้เล็กๆ จึงปรากฏขึ้นกลางลำธาร ไม่ได้สวย ไม่ได้เรียบร้อย และดูไม่มั่นคงนัก แต่มันคือสิ่งที่เกิดจากความตั้งใจจริงๆของหัวใจตัวเล็กๆของเจ้ากระรอก วันแรกที่สะพานเสร็จ เหล่าสัตว์ในป่ามายืนมองด้วยความแปลกใจ บางตัวลองเดินข้ามด้วยความกล้าๆกลัวๆ บางตัวหัวเราะบอกว่าสะพานแบบนี้ เดี๋ยวฝนมาก็พังอีกหรอก แต่เจ้ากระรอกไม่ตอบโต้ มันเพียงยืนยิ้ม และมองดูเพื่อนๆเดินข้ามไปอีกฝั่งด้วยหัวใจเบาๆ ไม่นานนัก ฝนแรกของฤดูกาลตกลงมา ลมแรงพัดเอาใบไม้ปลิวว่อน และกระแสน้ำก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ สะพานไม้ที่สร้างด้วยมือเล็กๆ ถูกพัดพังไปในพริบตา เจ้ากระรอกน้อยยืนนิ่งอยู่ริมธาร มองเศษไม้ที่ลอยหายไปกับสายน้ำ มันไม่ได้ร้องไห้ แต่ใจกลับเงียบนิ่งสนิท หลังฝนหยุดตก มันนั่งเงียบอยู่ตรงนั้นนานมาก จนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นไปเก็บไม้ใหม่ที่ลอยเกยตื้นอยู่ริมฝั่ง วันต่อมา กระรอกน้อยเริ่มสร้างสะพานอีกครั้ง ในครั้งนี้มันรู้แล้วว่าตรงไหนควรวางไม้หนา ตรงไหนควรผูกแน่นๆ แม้ยังไม่แข็งแรงนัก แต่ทุกครั้งที่ได้ขยับมือ ได้ตอกไม้ทีละท่อน หัวใจก็รู้สึกอุ่นขึ้น เหมือนกำลังต่อชีวิตให้กับความหวัง แต่สะพานใหม่ก็พังลงอีก และอีกครั้ง และอีกครั้ง จนฤดูกาลผ่านไปหลายเดือน เสียงเยาะเย้ยเริ่มเบาลง เหมือนทุกคนเหนื่อยที่จะพูดแล้ว แต่เจ้ากระรอกก็ไม่เคยเหนื่อยที่จะสร้างใหม่ มันยังคงกลับไปที่ลำธารทุกวัน ด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เหมือนรู้ว่า แม้สะพานจะไม่อยู่ตลอดไป แต่ความตั้งใจของมันจะไม่สูญเปล่าแน่นอน จนกระทั่งวันหนึ่ง ฝนตกหนักที่สุดในรอบปี น้ำในลำธารเอ่อขึ้นอย่างรวดเร็ว ลูกกวางน้อยสองตัวที่ออกไปหาผลไม้ไกลฝั่ง ถูกตัดขาดจากทางกลับบ้าน พวกมันยืนตัวสั่นอยู่กลางสายฝน ร้องเรียกขอความช่วยเหลือ ในขณะที่ทุกตัวในป่าไม่รู้จะทำอย่างไรดี เจ้ากระรอกตัวเล็กก็วิ่งฝ่าสายฝนไปยังลำธาร สะพานไม้ที่มันเพิ่งซ่อมไว้ก่อนหน้า เริ่มโยกไหวๆ แต่ยังไม่พัง มันปีนขึ้นไป ตรวจเชือกที่ผูกไว้ แล้วส่งเสียงเรียกให้ลูกกวางน้อยค่อยๆเดินข้ามมา น้ำเชี่ยวแรงมาก แต่สะพานยังคงอยู่ ทีละก้าว ทีละฝีเท้า ลูกกวางน้อยเดินผ่านได้อย่างปลอดภัย และเมื่อพวกมันข้ามมาถึงฝั่ง สะพานก็หักพังลงในที่สุด เจ้ากระรอกน้อยมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตา เพราะถึงจะเหลือแต่เศษไม้ลอยไปกับสายน้ำ แต่หัวใจของมันกลับรู้ได้ชัดว่า สิ่งที่สร้างด้วยหัวใจ ไม่เคยสูญเปล่าเลยจริงๆ หลังจากวันนั้นมา สัตว์ทั้งป่าต่างพูดถึงกระรอกตัวเล็กด้วยความเคารพชื่นชม พวกมันช่วยกันสร้างสะพานขึ้นมาใหม่ คราวนี้แข็งแรงกว่าที่เคย และไม่มีใครลืมว่า สะพานแรกที่ไม่สมบูรณ์นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่งดงามที่สุดในหุบเขาแห่งนี้ และทุกเย็นเมื่อแสงสุดท้ายของวันส่องลงบนสะพานไม้ เงาของกระรอกน้อยจะยังคงปรากฏอยู่ตรงนั้นเสมอ ในหัวใจของสัตว์ป่าทุกตัวที่เคยข้ามสะพานไม้แห่งนั้น คืนนี้ ถ้าสะพานที่คุณสร้างด้วยหัวใจเคยพังลงไปบ้าง อย่าเพิ่งรีบเสียใจเลยนะคะ เพราะแม้มันจะพังในสายตาของใครบางคน แต่มันอาจกลายเป็นทางข้าม ให้หัวใจของใครอีกหลายคน ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยก็ได้นะ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนดีๆ นอนหลับอุ่นๆ สบายๆ หลับฝันดีนะคะ แสงดาวของไอริน